ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Suzuki ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ นั่นก็คือ EASY รถออโตเมติกโฉมใหม่ เปิดตัวอย่างเป็นทางการในงานมอเตอร์โชว์ 2025 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 26 มีนาคม ถึง 6 เมษายน พ.ศ. 2568 ซึ่งในงานครั้งนี้ยังไม่มีการเปิดตัวรุ่น DRZ4S และ DRZ4SM ที่มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามกันเข้ามา รวมถึงรุ่นซาลูโตะที่ยังคงมีคุณผู้ชมให้ความสนใจ แต่น่าเสียดายที่เมืองไทยอยากขาย แต่ประเทศอื่นในอาเซียนไม่มีใครอยากขายด้วย เราก็เลยอดใช้ซาลูโตะสเปคของอาเซียนไปอย่างน่าเสียดายสำหรับการเปิดตัว EASY ในครั้งนี้ เป็นการเปิดตัวก่อนหน้าประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งเป็นฐานผลิตใหญ่ของซูซูกิในอาเซียน มันได้รับการปรับโฉมใหม่ที่แตกต่างไปจาก Next Crossover และ Next 2 โดยมีการออกแบบฝาครอบแฮนด์ใหม่ และดีไซน์แฟลิ่งบังลมด้านหน้าท่อนบนที่อยู่เหนือไฟหน้าใหม่ ซึ่ง2จุดนี้เป็นจุดที่แตกต่างจาก Next Crossover และ Next 2 ขณะที่รูปแบบดีไซน์ส่วนอื่นๆยังคงเหมือนเดิมครับ Suzuki เปิดราคา 56,900 บาท พิเศษซื้อสดในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ 52,900 บาท แต่ถ้าใครซื้อผ่อนก็มี voucher ให้ 8,000 บาทครับ แถมฟรีจดทะเบียนพรบและประกันรถหาย อย่างไรก็ตาม การเปิดตัวของ EASY ในครั้งนี้ดูเหมือนว่า Suzuki วางตำแหน่งโชว์รถเหมือนไม่ให้ความสำคัญเท่าที่ควร โดยวางไว้ข้างบูธซึ่งดูแล้วไม่โดดเด่นและไม่ค่อยน่าสนใจเท่าที่ควร ทั้งที่ว่ามันมีการออกแบบดีไซน์ช่วงหน้าใหม่ และควรจะเป็นตัวขายสำคัญกับราคาค่าตัวที่เข้าถึงง่าย เป็นรถออโตเมติกพื้นฐานที่ใครๆก็ขี่ได้ เครื่องยนต์เหมือนกับ Next Crossover Single Overhead Camshaft 2 วาล์วระบายความร้อนด้วยอากาศ 113 ซีซี ให้กำลังสูงสุด 9.37 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 8.7 นิวตันเมตร จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีด หน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบ LCD กุญแจแบบ shutter key มีช่องใส่ของทั้งซ้ายและขวาของบังลมด้านใน พื้นพักเท้าหรือฟลอร์บอร์ดมีขนาดที่กว้าง วางเท้าสะดวกให้ความสบายในการขับขี่ ดิสเบรกหน้าของนิสซิน 1 ลูกสูบ ส่วนเบรกหลังเป็นแบบดรัมเบรก ยางหน้า 80/90 ขอบ 14 นิ้ว ยางหลัง 90/90 ขอบ 14 นิ้ว ก็ต้องมาดูกันต่อไปครับว่าเจ้า EASY รถ automatic รุ่นใหม่ จะได้รับการตอบรับจากแฟนคลับซูซูกิเมืองไทยเป็นอย่างไร ด้วยรูปร่างที่ปราดเปรียว น้ำหนักที่เบา ให้ความคล่องตัวสูง จะโดนใจคนไทยหรือไม่ อีกไม่นานคงได้ทราบกันครับ